แค่นั้นนึง
เฮียนหลังนี้ก็สิบ่มีเด้อ
คาดว่า
คาดว่า
มันก็จะเป็นตาแซ่บอยู่ดีเนาะเนาะ
อื
มันหละใส่หลาย
โอ
มใส่หลายเค
อย่าง
้ย
รื่องนะ ตำ
บอก
เอาละใส่หยัง
กล้วยนะ
บอกจะว่าต้องบอกอย่างแล้วต้องมาไหล
บุกบุก บุกเฟื่องมันหยังใส่หยังนี่เฟื่อง
อ้าวตำกล้วยเขาต้องใส่มะเฟือง
ฮะ
บักเลี้ยงบัก
สาวสาวสาวอึดเวียกซุ่มอึด
ย่อง
อืมซุ่มเอิดเวียก
เวียกเฮ็ด บ่ไปขายบัตรงัว โอ้เดี๋ยวจะพาไปขายบัตรงัวเด้อ
ไม่ยังหน่อยสั่งแล้วสามบาทเฮียนแล้ว
นำโดย นำโดยยายน้อย
ฉันสั่งแล้วสามใบ
อ่านมันถือเด้อ
ให้ฉันพอยายว่าฉันถือแล้วบ่บ่บ่ขึ้นแล้วเสียเรียน กินไหมเนาะ
ฮะ
ปลาแดกน้อยนึง
โอ้ใส่บักย่อมพร้อมบ่
กินแบบ
ใช่เลย
ใส่ใส่มะเฟืองด้วย
โอ
มันต้องทุกอย่าง
้ย
ใส่ม่วงพร้อม
แซ่บ
ใส
ใส่ม่วงพร้อม
่
สารพัดใส่เลย
ว้าใส่ใส่หลาย
บางบางหม่องก็ใส่ไข่มดไอ้ใส่มดแดงมั้ยเนาะ
สมุนแดงส้ม
มดแดงโตไหม
อืมไปหาใส่แล้วน่ะ
อันนี้แท่นอันนี้แท่น
อันนี้เนี่ยเอามะม่วงแทน
เอามะม่วงแท่น
มีนี่มีอยู่ที่ป่าม่วงมีบ่
เฮ้ยอย่ามันส้มคักหลาย
เว้ยใส่บักขามพร้อมบ่
ใส่
อือฮึ
มันเป็นสูตรที่ยายหน่อยเจ้าก็เฮ็ดคือแท้
อ้าวก็สูตรมาเอง
นี่เอาน้ำนี่ใส่น้ำได้เลย
อืมอืม
น้ำใส่น้ำจังนัว
น้ำตาลเธอเอาน้ำตาลทรายใส่น้ำมัน
อันนี้ใส่หน่อยแซ่บหลายครับใส่หลายเข้ม
ใส่ใส่ใส่อะไรมันเค็มน้ำตาลอะไรคะ
<laughs> น้ำตาล
ชูรสใส่ไปอีก แซ่บเวอร์
น้ำตาลหนึ่งบวง
อืม
สองบวง บ่พอจึงใส่อีก
พอของมันหลายเครื่องมันหลาย
ตำหยังนี่
ตำกล้วย
กล้วยจ้า
โอ้ย บ่แซ่บไปหาหมออีพอเอ้ยน้ำลายแตกพากๆเลย
เออทำไร
จะเบิ่งน้ำลายแตกแล้ว
น้ำลาย
โอ้ย แซ่บไปหาหมอ
ไม่อร่อยไปหาหมอนะคะ
ตำกล้วยตำกล้วย
อืม
โอ้ยกินปลาแดกครับพี่น้อง
อยู่บ้านสวนข่อยพี่น้องเอ้ย
เนอะ
กุกใหญ่ใหญ่หน่อยมาเอง
อื
คักขนาด
ม
โอ้
ใส่เบอร์กระคืนอีกป่ะเธอ
น้ำลายแตกน้ำลายแตก
ไปบ่ได้ซิมมัน
มาชิมมัน โอ้ยน้ำลายไหล โอ้โห
ว้า
ตำกล้วยตำกล้วย
อ่าอ่าอ่าฮะ
ว้า
อืม
ที่ปลาแดกมันเป็นตำกล้วย
น้ำพริกปลาแดก เดี๋ยวลองดูซิ
อืม เอาชิมสิ มันก็เหมือนตำไอ้อันเนี้ย
ก็เหมือนตำมะละกอนั่นแหละ
แค่เป็นกล้วยเฉยๆจะตำมะละกอล่ะ เปลี่ยนเป็นกล้วย
กล้วยพี่น้องบ้านนี้
อืม
อือ
เออ
สีบ่ได้ขั้วขั้วกันนะไม่หน่อย อ้าวไม่ใช่ทุกตากันนะ
อืม
อ้าวสงกรุงเทพกันนะเขาไม่ได้กินนี่ยังสี่
บ่เด้อ
เออ
แต่อยากละมา
ซุ่ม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  ซุ่มกินตำกล้วยครับพี่น้อง
อืม อืม
แค่บริ
คนลืมไอ
แค่บริ
มันไม่ได้ไอหรอกมันหวาน แม่นมันหวาน
หมุบมับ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 กินแล้วเดี๋ยวจะมีบวชอือต่อได้พี่น้องนะ
อ่ะเมื่อวานเนี่ย อะไรเนี่ย อืม
ไม่ธรรมดาโอ้ยไม่ธรรมดา
โอ้ย แซ่บค่ะ
อ่าประเดี๋ยวตุ่มง่าย
ใส่น้ำตาลนั่นอยู่
ใส่ตัว
โอ้โห
บ่ใส่ซึ่ง
ตำกล้วยพี่น้อง
จามปิดปิด